สวัสดีครับ FC กับบับไก่นาจ้อยครับผมมื้อนี้มาฮอดจอดถึงแล้วครับผม ที่นวนครนะครับ อ้าวพอรถ อุ๋งอิ๋งนะครับสวัสดีครับนี่กับพ่อเอกแล้วครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยว พ่อเอก
โอเค
<laughs> เกิด
อ๋อที่บอกว่าให้
เพิ่งมาบอกพ่อเอก
สวัสดีแม่ฟ้าใสครับ
อุ๋งอิง อ๋อผมจดแล้วก็รวมเข้าไปกับไอ้ตัวนั้นเป็น5,000
พี่น้อง FC ของบอล
เป็น 5,000 บาท เพราะว่าเที่ยง อะไรนะเที่ยง 58ครับ ผมจดแล้วพี่เขาทักมาแล้ว ว่าให้ท่านลด100ให้ 1,000
มันรุ่นแหละเนาะ
หรือจะให้มาลัยทำวงใหญ่
ผ่านไปแล้วครับเอามาหวัง
ครับผม โดนถึงมือน้องแน่นอนครับเพราะว่า
เมื่อกี้น้องไปไหนลูก
เราอยู่ด้วยกัน
เข้าไปข้างในละอ๋อสวัสดีครับสวัสดีค่ะ
ให้มา ช่องนี้ยืนหนึ่งอยู่แล้วครับ บริษัทที่บริอานเพราะว่า ซึ่งขายเสือซึ่งขาย พ่อไม่สนใจเสื้อเหรอพ่อ นี่ไง เสื้อนี่สาวน้อยเลยนะพ่อแบรนด์สาวน้อยเลยนะ
ได้มาแล้วเนี่ยได้แล้วเนี่ยได้แล้ว
ไม่หมวกกันน็อกหล่น
เข้าไปแล้ว
ถ้าไม่เอาก็บอกนะหมวกกันน็อกอ่ะ
ฮะ เอาบอสสัมภาษณ์อยู่
ยังหมายความว่า
เพราะว่าองค์นั้นเรียบร้อยองค์นี้หล่อ
ขายตอนที่ลูกสาวติดด้วยมันจะมัน
เนอะถามเอ็นจี้มา
เข้ากับยุคพ่อเอกครับคนไทยไหมครับไทยพระเอก
จริงอ่ะ จะได้คุย
โอ้ย
ให้องค์อิงคุย จะได้องค์อิงคุยกันนะ
โอ้ย พี่
ลูกเราก็ไม่เป็นภาษาหน่อยเอ้ย
เพราะว่าสัญญากับเพิ่นไว้ชั่วโมง
เราสัมผัส
อ๋อสัญญาชั่วโมงนึง
ตามสัญญาครับ
จริงไหม
มาสวัสดีครับพ่อเอกเขาสิแล้ว
แล้วครับสัมภาษณ์กันแล้วใช่ไหม
อะไรผมก็อะไรยิ้มกันแล้วครับ
เดี๋ยว ถ้าพี่น้องเบิ้งต่อกับเบิ้งของช่องธนดลได้ครับ
สองไร่สองไร่ สองไร่สัมภาษณ์กันเอง
พี่น้อง FC เริ่มทยอยมาแล้ว
โอ้นี่ไงฝรั่งที่ว่าไปบ้านอะไรนะ
นี่วะอ๋อที่ว่าจับเรามือเราห้อง
จังหวัดอะไรไป
ร้องไห้บ่
อ๋อ
ที่ว่า
ร้อยเอ็ดร้อยเอ็ด
ที่ร้อยเอ็ดเออ
โอ้
แม่นบ่แม่นบ่
บ่แม่นบ่แม่น
บ่แม่นนะ
ฝรั่งคนนี้แหละที่ว่าห้องไห้นี่
เออจับเราห้องไห้แม่นี่
จำได้ฝรั่งที่ว่าร้องไห้นี่ไปก็
ไปไปไป ไปนั่งไปนั่งไปนั่ง
ร้องไห้นี่คนนี้แหละ
สวัสดีครับนี่มาเจอ
มาแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้
FC นะครับ
นำมาได้เลยวันนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นำมาก่อนที่สิกลับบ้านกลับอังกฤษ
อ๋อกลับเมื่อใดคะเนี่ย
ก่อน
กลับวันเสาร์นี่แหละจ้าแต่ว่านี่หนักหนัก
โอ้
หนัก
หนักกว่า
หนัก
เลยบ่
นี้อีก
กว่าอีก
นี่ครับ
หนักกว่าอีกค่ะ
<laughs> หนักกว่า
หนักกว่าอีก
เรียบร้อย
อยากมา
อยากมาแห้ง
เช็คที่พักวางแผนทุกอย่างเพราะแต่หนูเห็นบ่าวเอกรัตนบุรีเพิ่นไลฟ์สดเห็นอีหลานลงรถหนูบอกอุ๋งอิงมาถึงแล้วนะแล้วทำอะไรอยู่ล่ะ
ทำอะไรฮะ
แล้วแท็กซี่จะมากี่โมงเพิ่นนะ
โอ้ยเนาะ
ก็เลยเพิ่นอยากมาหาลูกสาวก่อนที่สิกลับบ้านนะจ๊ะ
นี่ผมมีเสื้อขายแล้วเสื้อเนี่ย
เพิ่นว่า
ให้ลูกสาวเซ็น
อยาก
อี
ผม
ได้อ่ะ
เซเว่น
นะ
เส้นเลย
อยากได้อ่ะ
เออเอาไหมเอาไหมมีเ
เส้น
เอา
อาใช้ไซส์อะไร
เส้นอุ๋งอิง
ไซส์ S
อุ๋งอิง
S S อะไร
อุ้งอิงอุ้งอิง
S อะไร
นี่
S เฉยๆ
S S
สิ
ไซส์ใช้ S อ่ะใช้
XL
อันนี้ XL
XL
ใช่
XL หรือตัว
ครับ XL
ใช่
เดียว
XL
XL เอา XL ตัวหนึ่งเอา S ตัวหนึ่ง
S เหรอพี่ใส่ S เหรอ
ใช่
มานี่มานะเฮ้ย
มาถือให้มา
ไปสัน
I'm gonna buy อุ๋งอิง T-shirt and อุ๋งอิง can sign it
ดีใจไหมครับวันนี้
ดีใจไหมคะ
ดีใจมาก
ดีใจม
happy
ค่ะ
าก
happy เออ
วางแผนทุกอย่างเขา
มัน
กลับ
บอกว่า
วางแผนทุกอย่างครับ
เมื่อไหร่คะ
กาวันเสาร์นี่ละจ้ะ
FC
อ๋อกลับวันเสาร์แล้วจะมาอีกเมื่อไหร่คะเนี่ย
ยังบ่ฮู้เลยอาจจะเป็น
เบิ่งเบิ่งช่อง YouTube ก่อนเนาะตามน้อง
แมนค่ะ ตามตั้งแต่น้องมาสมัครใหม่ๆ จนกระทั่งซุมื้อนี่ล่ะ ก็คือสมัยตะกี้อยากกลับบ้านยามใดก็ซื้อตั๋วแต่ว่าตอนนี้อยากกลับบ้านยามใด จะต้องเช็คคิวว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อยู่ใส่
เล่นอยู่ไส
อยู่ไสอ๋อ
จังสิซื้อตั๋วได้
<laughs> จังสิซื้อตั๋วได้
ตามไป มื้อตามไปอีกบ่คะ
มื้ออื่นคือสิบ่ได้ไปล่ะค่ะ เพราะว่าจะได้ซื้อของเตรียมของกลับแล้ว มันบ่มีเวลานะจ๊ะ แต่ว่าปีหน้านี่คือ plan ไว้ในใจว่า เดือนกุมภาเพราะว่าสิตามไปจตุรัสแล้วก็สิไปปักธงชัยแล้วก็สิไปกบิน
พูน
สามงาน
อ๋อ
สามงานเลย
อัน นี้คือที่ plan ไว้จ้ะ
ค่ะค่ะ
แต่ว่ามื้อนี้อยากมาหาลูกสาวก่อนที่สิเมือมาขอกำลังใจ
สวัสดี
ค่ะ
สู่ต่อ
ครับสวัสดีครับโอ้คนขับรถสาวสวยคนขับรถพุ่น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  สวยหลาย
รอนุชมาแล้วค่ะ
คนขับรถ จอนุช
จะกลับวันไหนครับ
กับวันเสาร์จ้ะ กับวันเสาร์วันนี้ก็เลยตามมาจากโคราชมานี่อีก
เราอยู่โคราชเหรอคะ
จ้ะอยู่โคราชจ้ะ
อยู่อำเภอไหนคะ
อยู่สีคิ้วจ้ะอยู่แถวเขื่อนลำตะคองนี่แหละจ้ะ
สีคิว
อ๋อ
ก็ออกมาจาก
แล้วเราจะกลับสีคิวบ่ค่ะหรือว่ากลับ
พักอยู่นี่ก่อนจ้ะเพราะว่าจองห้องพักไว้แล้ว คือแบบว่า ถ้าบ่ฮักอีหลีเฮ็ดบ่ได้เด้นี่เนาะ
อยู่ถึงเตยล่าบ่ค่ะ
ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเต้ยลาจักโมงเพราะว่าเด็กน้อยหลาย
เตย
อาจจะส่งเด็กน้อยกลับไปนอนก่อนจังซี้นะ
ค่ะอ๋อเด็กน้อยหลาย
นี่ครับ FC ตัวยงมาจาก
จ้ะ เพราะว่า
อังกฤษค่ะประเทศ
ประเทศอังกฤษครับ
ถ้าบ่ฮักอีหลีเฮ็ดบ่ได้เนาะ
แม่นค่ะถ้าบ่ฮักอีหลีบ่เฮ็ดบ่ได้
เห็นแต่ในคลิปเนาะพอเห็นในคลิปก็อ๋อนั่นแหละผู้
แม่น แล้วแบบว่า
<laughs>
ถ้าคนเฮาถ้าบ่ฮักอีหลีเฮาสิยอมเสียเวลา เสียเงินบ่ทั้งๆที่แบบว่า
ครับ
บ่แม่นพี่น้องบ่แม่นญาติ
ลูกสาวว่างแล้ว พี่ลูกสาวว่างแล้วเป็นไม่มี
แต่ว่า
XL หมด
โอ
เหลือแต่ S กับ
๊ย
X 2 XL กับ L
L you can try large
Oh,
yeah
นี่ก็ L
นี่ก็ L มันก็ตัวใหญ่
L
นะ
the large you can try
หมดแล้ว
เบิดแล้ว
หมดแล้ว
หมดแล้ว ถ้าเอาก็
กองอยู่
L เหลือเมื่อกี้โตด้วย
ฮะเมื่อกี้กองไม่เล็กเลยหมดแล้ว
หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว L XL เขาดึงกันหมดแล้ว
พื้นที่นี่จอดรถได้
อ๋อเสียดายอ่ะ
อลังการ
เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวเป็น
เมื่อกี้คนเยอะ
Happy
No, for both of us. Yes, one for you, one for me.
เดี๋ยวรถ
ไปหาลูกสาวก่อน
เราไม่เข้าไปอ่ะ
เป็นคันคันใช่ไหมคุณ
ป๋าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ครับ ป๋าอำนาจ ลูกสาวสวย ลูกสาวมานำบ่มื้อนี้
มาครับ
เฮ้ยลูกสาวสวยเด้อเพิ่นน่ะ ชาได้ลูกสาวสวยหลาย สร้างน้ำมาก
อ้าวแล้วผมสิได้ยกตี
เอาปั่นกันเนี่ย
เออเอา ไปกับไปเมื่อที่นี้บัด
<laughs> ปั่นกันปั่นกัน
ผู้ใดยกอันไหนกินอันนั้นเด้อ
ครับ คือบรรยากาศข้างนอก นะครับ ยังครับ <laughs> ยังไม่ได้ให้เลย นี่ก็คือ FC รอบข้างนอกนะครับ อันนี้ก็ทักทายกับแม่หน่อย
การใช้อยู่ไหน
เดี๋ยวมันถ่ายรูปอยู่ <laughs> เฮ้ยโอ้เนี่ย นี่ไอ้หน้ารถนี่ หน้ารถอยู่หน้ารถนี่ ครับผม สวัสดีครับผม
โอ้ย